หกสิบปี กรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชนมีสุขยั่งยืน
สรุปงานเด่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่พระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีทอดพระป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระศรีธรรมโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน นางบำเพ็ญเมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี นางบำเพ็ญเมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน กล่าวว่า กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการทอดพระป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อนำเงินบริจาคดังกล่าว สมทบเข้ากองทุนพัฒนาเด็กชนบท สำหรับนำไปใช้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน และพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ให้ได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสมตามวัย จากการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดลำพูน ณ ปัจจุบันมีเงินทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ โดยนำฝากเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน หกแสน บาท นำฝากในบัญชีกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดลำพูน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองลำพูน นางบำเพ็ญเมืองมูลพัฒนาการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงาน และข้าราชการในสังกัด ร่วมพิธีรดน้ำขอพร นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และนางดวงกมลยิ้มละไม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ และวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งถือเป็นการสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวเหนือมาแต่โบราณ โดยมีนายอนุพงษ์วาวงมูล นายชาตรีกิติธนดิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายอำเภอ ข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ร่วมพิธี วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดธนวัฒน์ฮัตเดิลอีเวนต์ ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง นางบำเพ็ญเมืองมูลพัฒนาการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ และข้าราชการในสังกัด ร่วมกันทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรคณะข้าราชการบำนาญในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่เมือง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี้น้องหละปูนสุขใจปีใหม่เมืองบ้านเฮา เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้อาวุโส รวมทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ในโอกาสเดียวกันนี้ นายประจักษ์จิตสายนาที ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ และข้าราชการในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ได้ร่วมกันรดน้ำดำหัว ขอพรจากนางบำเพ็ญเมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน โดยบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยและชุดพื้นเมือง ซึ่งเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าไทยใส่ให้สนุก สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องมารีนาแกรนด์บอลลูม กัสซันพาโนรามารีสอร์ทลำพูน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดรวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เป็นประธานเปิดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทย และงานหัตถกรรม โคชชิ่ง ผ้าลายดอกรักราชกัญญา จุดดำเนินการที่ สี่ จังหวัดลำพูน ตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางดวงกมลยิ้มละไม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน นายวรงค์แสงเมือง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นางบำเพ็ญเมืองมูลพัฒนาการจังหวัดลำพูน พัฒนาการจังหวัด สิบหก จังหวัด ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปผ้าไทย และสื่อมวลชนในเขตพื้นที่จังหวัดภาคเหนือกว่า สองร้อย คน ร่วมพิธี ภายหลังจากการเปิดโครงการ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้นำบรรยายพูดคุยกับผู้เข้าร่วมโครงการในหัวข้อพิเศษ การขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการเตรียมความพร้อมในการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา จากนั้นได้มีการดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทย และงานหัตถกรรม โคชชิ่ง ผ้าลายดอกรักราชกัญญา เวิร์กช็อปในรูปแบบการแบ่งกลุ่มย่อย แลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน หก กลุ่ม วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณพื้นที่เอกชน หมู่ที่สอง บ้านแม่สารป่าแดด ถนนสายลำพูนดอยติ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นางบำเพ็ญเมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน และข้าราชการในสังกัด ร่วมพิธีเปิดงาน โอท็อปภูมิภาค สองพันห้าร้อยหกสิบหก นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาจังหวัดลำพูน ช็อป ชม ชิม อิ่มใจในที่เดียว ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการโอท็อป โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อมโยงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปจากชุมชนสู่ภูมิภาค กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และเปิดโอกาสได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการส่งเสริมและสร้างรายได้สู่ชุมชน ซึ่งมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปจำนวน สามร้อย ร้านค้า โดยได้รับเกียรติจากนายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวต้อนรับ และมีนายวรงค์แสงเมือง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นางสาวณัฐนิตอินทศะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และประชาชน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน